สวัสดีครับ มิวเองนะครับนำโช้คมาเองยางมาเองเราก็รับจัดให้นะครับ ติดตั้งยางติดตั้งโช้คใส่ถ่วงตั้งศูนย์ให้เรียบร้อย ปรับมุมล้อไม่ให้กินยางนะครับ คันนี้ยางกินมานี่ปรับให้แล้ว อ่า นี่ด้านซ้าย เขาปรับมาแล้วนะครับ แต่มันก็ได้เท่านี้ละก็ ปัญหาหลักคือด้านขวา ผมปรับให้แล้ว ยางสองแปดห้า ห้าสิบยี่สิบ โช้ค Profender สี่ต้น นี่ จัดการให้ครับ ตรงจุดไหน ไม่ดีแนะนำนะครับ ปลอกยางแนะนำไม่ต้องใส่นะครับมันอมฝุ่นอมน้ำนี่ ของเก่าผมเอาออกให้แล้วโอเคครับ